สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าสวนนะคะ เอาบอนสีสวยๆมาฝากค่ะ อันนี้คือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ บอนสีที่พี่ชายส่งหัวมาให้ค่ะ ในกระถางนี้เขามีหัวเดียวนะคะ หัวเดียวแต่ป้าส้มทำให้แตกหน่อได้ห้า ห้าหน่อค่ะ ห้าหกหน่อ แต่มาจากหัวเดียวนะคะ สวยไหม ไม่ได้ซื้อนะคะ บอนที่ป้าส้มปลูกไว้ที่พะเยาเองค่ะ แล้วก็พี่ชายขุดหัวมาให้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็บอนนกกระทา ไม่รู้ว่าจะเป็นนกกระทาหรือว่านกสีอุสานะคะ มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เอาหัวฝังไปห้าหัวหกหัวนะคะ แต่ว่าน้องเขาก็เพื่อนๆดูดูหน่อเขานะคะ หน่อเขาเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ให้ดูตั้งแต่หน่อขึ้นไปเลย ตอนนี้บอนเขากำลังมาแรงนะคะ แต่แต่ป้าส้มมันเป็นคนที่ชอบบอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ปลูกไว้บ้านที่พะเยาค่อนข้างเยอะนะคะ ไปหามาปลูก ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนักเรียนละ ไปปลูกในป่าพริกแม่ก็เอาไปปลูก กับแม่นี่ทะเลาะกันตลอดเลย แม่ปลูกพริกปลูกมะเขือ แต่ป้าส้มหาดอกไม้ไปปลูก นะคะ สวยไหม เนี่ยกำลังจะแตกใบขึ้นมาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้บอนนกกระทาค่ะ เดี๋ยวจะขยายออกไปแบ่งออกจากกระถางอยู่มันแน่นกันเกินนะคะ ฝังลงไปห้าหัวแต่ขึ้นมาจนล้นกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆ ล้นละ ส่วนตรงนี้ก็คือสาวน้อยปะแป้ง สาวน้อยปะแป้งนี่เขาจะหน่อเล็ก แล้วก็หัวเขาจะจะเล็กนะคะ แต่วันนั้นเพื่อนมาหาเพื่อนบอกว่ามันคือพริกกับเกลือ แต่ป้าส้มว่ามันน่าจะเป็นสาวน้อยปะแป้ง แต่เป็นอะไรก็ช่างนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันค่ะ บอนมาจากบ้าน พี่ชายส่งมาให้ ตอนนี้บอนมีราคา ก็ถ้าเอาไว้บ้านนอกพี่ชายไม่ได้สนใจ แต่เขาก็มาขุดไปกันหมดนะคะ พี่ชายเลยบอกว่าเออ ขุดมาให้ผสมอยู่ที่กรุงเทพเพาะพันธุ์ดีกว่า ขยายพันธุ์นะคะ กระถางนี้ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันค่ะ ป้าส้มเอาแยก ไอ้ที่ต้นใหญ่ๆออก เพราะว่า อันนี้เขาจะหน่อเล็กนะคะเพื่อนๆ บอน สาวน้อยปะแป้ง ตอนได้มาหน่อเขาจะแห้งๆค่ะ หน่อแห้งๆ สีสวยนะ แต่เพื่อนมาบอกว่าบอกบอกว่าเป็นพริกกับเกลือ มีหลายชื่อเหลือเกิน นี่ก็อันนี้หัวใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ อันนี้นี่ เป็นนกสีอุสานะคะ ดูมือป้าส้มนะคะ ดูความใหญ่ของเขา ใบใหญ่มาก หัวเท่ากำปั้นนะคะ อันนี้หน่อใบที่สองเขาขึ้นมานะคะ นี่ขึ้นมาจากหน่อนะป้าส้มได้เอา เชือกฟางมัดพยุงไว้ เพราะว่าเขาจะเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ นกสีอุสานี่จะใหญ่กว่านกกระทานะคะ แค่หน่อเขาขึ้นมาใบเขาก็ใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับฝ่ามือป้าส้มนี้ ใหญ่มาก อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ บอร์ดนี้ พี่ชายส่งมาให้ พอพัน สวยๆค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นร่อนทองค่ะ ร่อนทอง กระถางนี้ซื้อมาค่ะ กระถางนี้ซื้อมา สี่ร้อยกว่าบาท เอฟเข้ามานะคะ ตอนที่บอนมันยังราคาไม่สูงมากอะค่ะ แต่เขาสวยมากดูสีเขา จัดจ้านมากเลยอะ ชอบ ป้าส้มชอบบอนสีชมพูชมพูอย่างเงี้ยค่ะ บอนธรรมชาตินะคะ บอนสีธรรมชาติ ไม่ชอบบอนนอกค่ะ ไม่ชอบบอนจีนนะคะ ชอบบอนไทยๆเนี่ย จะเก็บสะสมไว้นะคะ แล้วก็จะแบ่งให้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาหาก็จะแบ่งๆจะจะเพาะใส่กระถางเล็กๆ ขยายพันธุ์ต่อนะคะ ส่วนตรงนี้คือฮกหลงค่ะ ฮกหลง สวยๆ ใบใหญ่เหมือนกันค่ะ ฮอร์โมนที่ป้าส้มทำ จะทำให้น้องเขาใบใหญ่ สีสวยนะคะ ฮกหลง แต่มีเพื่อนมาหาเขาบอกว่ามันไม่ใช่ฮกหลง เพราะว่าดูตรงสะโพกเขา สะโพกเขาใหญ่แล้วก็เป็น ถ้าฮกหลงนี่สะโพกเขาจะตื้นนะคะ แต่อันนี้สะโพกเขาลึก เขาบอกว่าเป็นสีเบญจรงค์ แต่ป้าส้มซื้อมาในนามฮกหลงนะคะ เป็นอะไรก็ช่างไม่ได้สนใจนะคะ เพราะว่าป้าส้มไม่ได้ทำขายเนาะ เราเราเลี้ยงไว้ ไว้ดูเองค่ะ สวยไหม สวยเนาะ <coughs> ขอโทษ <laughs> คอแห้งนะคะ นี่ ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าป้าส้มซื้อเป็นกอ ซื้อเป็นกอพันห้า ไอ้ฮกหลงเนี่ย ซื้อมาเป็นเป็นกอ แล้วก็ป้าส้มมามามาแยกหัวเขาปลูกนะคะ ก็ได้ประมาณสิบกว่ากระถาง หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เวลาเขาแทง แทงหน่อขึ้นมาหน่อเขาใหญ่ ใบเขาใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้ได้น้องมาในนามหงเหินนะคะ แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาไปเปรียบเทียบกันแล้ว น้องกลายเป็นหงสุวรรณซะงั้น เพราะว่าตรงตรงสะดือตรงสีขาวนะ หงเหินเขาจะไม่มีความขาวนะคะ อันนี้กลายเป็นหงสุวรรณนะ สงสัยแม่ค้าเขาไม่รู้เนาะ เดี๋ยวป้าส้มจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างหงเหินกับหงสุวรรณนะคะ อันนี้หงสุวรรณนะคะ ส่วนกระถางนี้หงเหินค่ะ ดูตรงสะดือเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ สะดือเขาจะปิดยาวลากยาวขึ้นมา แล้วก็เขาจะมีความเขียวค่ะ ใบขึ้นมาก็จะเขียว อันนี้ใบเก่าเขาก็เขียวนะคะ แทงยอดใหม่เพิ่งเปิดก็เขียวนะคะ แล้วก็หน่อเขากำลังขึ้นมานั้น พอเขาพอเขาแตกหลอดเบยออกมาเขาก็เป็นเขียวค่ะ อันนี้คือหงหงเหินนะคะ มาจบที่ท่านสีจิ้นผิงนะคะ อันนี้บอนจีนว่าไม่ชอบบอนจีนก็ได้มานะคะ พอดีเห็นมันสีสวยนะคะ บับเบิ้ล บับเบิ้ล ซื้อมาด้วยกันกับสตรอเบอรี่สตาร์แล้วก็บับเบิ้ล แต่ว่าสตรอเบอรี่เน่าไปแล้ว ตายไปแล้วนะคะ เหลือแต่บับเบิ้ล แต่ว่ากอใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ แตกหน่อ สี่ห้าต้น เขาจะไม่แทงหน่อออกข้างๆนะคะ บับเบิ้ลบอนจีนเขาจะแทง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 ตรงกลางออกมา เนี่ยค่ะ นี่ก็ได้มาเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบหรือว่าสี่ร้อยนี่เราจำไม่ได้ เอฟ มานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ